สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าขานะ เดี๋ยวมาไลฟ์กันต่อนะคะ ลูกค้าขากับงานตัวนี้เลยนะKR 062L ค่ะ ลูกค้า KR 062 062L เดี๋ยวพี่มุกปิดไอ้นี่ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ยแนนขอดูไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง KR 062L
L
KR 062L เป็นอะไรก่อน
06
062L ค่ะ ลูกค้าขาตัวนี้นะคะเป็นงานกางเกงรวมผ้าค้าเอวยังยืดนะคะ ลูกค้ากางเกงรวมผ้าค้าเอวยังยืดค่ะ
ขาเอวอย่างยืด
กูอยากตายค้าเอวยังยืด ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นงาน100 กิโลกระสอบของน้องนะคะ ลูกค้าขา ผ้ามันลื่นด้วยความที่ผ้าลื่นนะคะ ลูกค้าทำให้ชั้นผ้ามันจะไม่ได้ตั้งเป็นก้อนนะ อันนี้ก็คือเปิดกระสอบมาปุ๊บน้องไหลเลยนะคะ ไหลกระจายเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวหยิบโชว์ลูกค้าไปให้ดูเรื่อยๆนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วดันหนึ่งตัวนี้มีโปรโมชั่นลดราคาด้วยนะคะสำหรับงานตัวนี้ งานนี้ค่ะมีโปรโมชั่นลดราคาด้วยนะคะ ผ้าสะดุ้งผ้ามันลื่นนะคะ กางเกงแฟชั่นกางเกงลำลองนะคะ ลูกค้าต้องมาดูที่งานกระสอบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าค่ะตอนนี้สินค้าเหลือน้อยด้วยนะคะ ลูกค้านะ เหลือน้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะ ใครจะเอานะคะ รีบเลย แล้วก็ราคาตอนนี้ลดราคาด้วยค่ะ กางเกงแบบลำลองอ่ะลูกค้านะคะ ก็คือมีหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาสักครู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าขาดันหนึ่งมาได้เลย วันนี้เราขออนุญาตใส่แว่นนะ เพราะว่าแสงมันส่องตามากๆเลยลูกค้านะคะ แสงมันส่องตามากเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกค้า 19 ท่านละค่ะ
อ่ะ 19 ท่านสวัสดีค่ะ ที่ยังอยู่ไลฟ์นี้นะคะ ที่ยังดูไลฟ์นี้กันอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะขออนุญาตเริ่มเปิดรีวิวเลยนะคะ KR 062L นะคะกางเกงรวมผ้าคะเอวยังยืดนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าขาเป็นงานเอวยังยืดทั้งกระสอบเลยลูกค้านะคะ เป็นงาน free size S M L XL ลูกค้าขา สีพื้นลวดลายนะคะ ตัวนี้คือคะปนกันเลยค่ะ ลูกค้า ราคาถูกด้วยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาให้ หรือลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะชอบเรียกว่าเป็นกางเกงแม่บ้าน นะ หรือลูกค้าเรียกว่าเป็นกางเกงแม่บ้านนะคะ ทรงสวยนะ ทรงขาบาน ทรงขาเข้ารูปนะคะ ตัวนี้ก็คือคราปนมาหมดเลย เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้นะคะ ปักหรือยังจ๊ะ
ยังจ้า
อันนี้ไซส์ใหญ่เลย เป็น oversize เลยค่ะนะคะ
ตอนนี้ไม่เห็นเม้นลูกค้าเลยสักคนเดียว
เมนไม่ขึ้นเหรอ
ใช่ตอนนี้ไม่เห็นเม้นลูกค้าเลย
เมนไม่ขึ้นคุณพี่ นะ ช่วยกันรวมเม้นมาให้หน่อยค่ะ ช่วยกันรวมเม้นมาให้หน่อยนะคะ ตอนนี้เม้นยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ โอ้โหผม เดี๋ยวจะโชว์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ พี่มุกรับให้หน่อย เดี๋ยวโอนให้นะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 6,500 ไม่ขายค่ะลูกค้าเอาไปเลยนะคะราคาวันนี้ 5,900 บาท 5,900 บาทนะคะแถมกระสอบรีวิวส่งฟรีเป็นกางเกงรวมผ้าคละเอวยางยืดลูกค้าค่ะผ้ายืดผ้าคอตตอนผ้าสะดุ้งนะคะลูกค้าคละปนมาหมดเลยลูกค้าค่ะ 5,900 บาทเท่านั้น 5,900 บาทนี่ทรงสวยมาก ดูทรงได้นะคะทรงสวยมากใครอยากรับกระสอบรีวิวนะคะ CF ได้นะคะ CF ได้เลยนะคะลูกค้านี่ เนี่ยลูกค้าเป็นกางเกงลำลองอ่ะเป็นทรงแบบเนี้ย สวยมาก นะคะสวยมากดูขาได้เลย ตอนนี้ของก็เหลือน้อยแล้วนะคะของตอนนี้เหลือน้อยแล้วอันนี้ของ Forever นะคะเป็นเอวยังยืดนะคะ จำนวนตัวนะคะเดี๋ยวแจ้งนิดนึงจำนวนตัวจะอยู่ที่ประมาณ400 บวกลบค่ะ400 ตัวบวกลบค่ะลูกค้าค่ะ400 ตัวบวกลบนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่า ลูกค้าตามหากันเยอะเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้สีพื้นลวดลายครับปนมาหมดเลยคุณพี่จ๋า อันนี้เป็นแบบลวดลายนะคะลวดลาย
ลูกค้าถามว่ามีแบบนี้ป้ายญี่ปุ่นไหมคะ
ตัวนี้งานญี่ปุ่นเหรอคะไม่มีค่ะลูกค้าตอนนี้โกดังจะมีมางานป้ายนี้เป็นงานเกาหลีนะคะ งานญี่ปุ่นไม่มีเลยค่ะลูกค้าลูกค้าอยากได้แบรนด์กันเหรอตัวนี้ก็มีแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็มีแบรนด์นะมีติดพวก Forever Zara H&M นะคะลูกค้าเนาะก็มีติดคราปนกันไปตัวนี้จะเป็นผ้าลื่นนะคะลูกค้า ผ้าลื่นนะคะทรงสวยด้วยแล้วก็เป็นผ้ายืดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้ายืดสวยเลย เนี่ย มีในนั้นมีทิชชู่ไหมคะพี่ ลูกค้าตอนนี้หน้าโกดังคืออบอ้าวมาก อบอ้าวไม่มีลมเลย นี่อันนี้จะเป็นทรงผ้าคอตตอนนะคะ ทรงผ้าคอตตอนใส่ทำงานใส่ลำลองได้เลยขออนุญาตซับเหงื่อนิดนึง หน้าโกดังคือแบบ อบอ้าว สุดๆ อ่ะนี่ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกางเกงที่สามารถใส่ได้ในแบบชีวิตประจำวันนะลูกค้าเป็นกางเกงลำลองได้บางตัวนะคะสามารถใส่ทำงานได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นสีพื้นสีดำนะคะแบบเนี้ยเนาะสามารถใส่ทำงานได้เลยค่ะลูกค้า 5,900 นะคะ 5,900 เท่านั้นนะคะใครรับนะคะลูกค้าก็ CF ได้ใครมาเห็นไลฟ์สดย้อนหลังนะคะก็ CF ได้เลยกระสอบใหม่นะคะตอนนี้น่าจะมีไม่ถึง5กระสอบนะคะลูกค้า ทักแชทหามินก่อน เพราะว่าตัวนี้จัดโปรลดนะคะลูกค้าประจำก็ซื้อตุนกันไว้เลย เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราขายอยู่ที่ 6,500 นะสำหรับงานตัวนี้เป็นโปรโมชั่นเดือน 3 นะคะ ลูกค้าถ้าเป็นเดือนหน้าก็คือปรับราคาเป็นปกติแล้วนะ ไม่ได้ลดแล้วนะลูกค้านี่ ทรงก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้างาน free size S M L XL นะคะ อันนี้จะเป็นทรงแบบ เข้ารูปนะคะ อุ้ยตีเกล็ดหน้าด้วยค่ะ สวยมาก
สวย
ทรงสวยเลย สีดำสีพื้นนะคะ สีคุมโทน สีแฟชั่นนะคะ ลูกค้าคราปนมาหมดเลยพี่มุกเดี๋ยวเอาตรงนั้นอะโกยขึ้นมาค่ะเนี่ย
ได้จ้า ลูกค้าถามว่ามีกางเกงทำงานหญิงไหมคะ
กางเกงทำงานจะมีเป็นกางเกง cotton นะคะ แนะนำกางเกง cotton นะคะ ลูกค้า KWE ค่ะ 413 4,900 ค่ะ 4,500 4,500 นะคะ ขออภัย แนะนำเป็นกางเกง cotton นะคะ
นี่ลายเสือ
4,500 ตัวนี้จะเป็นกางเกงลำลองค่ะ ลูกค้า ถามว่าใส่ทำงานได้ไหมใส่ได้ แต่ถ้า ใส่ทั้งหมดอะได้ไหมอะแบบทั้งในกระสอบเนี้ยเหมาะกับทำงานไหมไม่เหมาะนะคะ เป็นกางเกงลำลองมากกว่า ถ้าอยากได้สุภาพกว่านี้ต้องไป cotton เลยค่ะ cotton จะแบบ จะเนี้ยบกว่า เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเอวยางยืดนะบางตัวก็คือแบบเหมาะกับการใส่ลำลองอยู่ที่บ้าน อันนี้ผ้าลินินค่ะ เป็นงานรวมผ้านะคะ ตามชื่อรายการเลยลูกค้ารวมผ้าคละเอวยางยืด รวมผ้าคละเอวยางยืดนะคะ งานตามชื่อรายการเลย เอวสูง ประมาณ400ตัวนะคะ
แอดมินหลังบ้านแจ้งว่าเหลือ3กระสอบสุดท้ายรวมรีวิวน้องแนน
เยอะมาก อ่ะ 3ลูกสุดท้ายรวมกระสอบรี่วิวค่ะ
ใช
ลูกค้า รีวิวนะคะ ลูกค้าขา ได้เห็นงานก่อนและที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าส่ง เพราะว่าทางโกดังเคลียร์ค่าส่งต้นทางให้เลย จัดส่งให้ฟรีค่ะ นะคะ ค่าส่งทางโกดังจัดส่งให้ฟรีนะคะ เนี่ยพวกลายๆก็มีนะ ที่ลูกค้าแบบชอบกันลายๆนะคะ
นี่อ่านไลน์พูดกัน
เป็นกางเกงแบบกางเกงแม่บ้านนะคะ กางเกงแม่บ้าน ลายๆมีค่ะ สีพื้นมีค่ะ ลูกค้า
นี่เป็นวอร์ม
มาหมดเลย3ลูกสุดท้ายนะคะ รวมรีวิวค่ะ ใครเอาก็ F เลย F ลูกใหม่หรือ F ลูกรีวิวค่ะ ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ นี่ลายเสือดาว ทรงสวยค่ะ ลูกค้าทรงสวยนะคะ ทรงขาบานทรงขาเข้ารูปนะคะ ลูกค้านะรับมาหมดเลย เนี่ยดูดิ อ่ะอันนี้อัดพีชค่ะ เนี่ยเป็นกางเกงอัดพีชกางเกงลำลอง สีพื้นค่ะนี่
ลายลาย
ขา4ส่วนขา5ส่วนนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ
พี่บัวคานบอกว่าแชร์ให้แล้วค่ะเพิ่งมา
ขอบคุณค่ะพี่บัวคานสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะพี่มา ใครชอบนะคะวันนี้มาเปิดกระสอบให้ดู 062L ค่ะงานเกาหลีกางเกงเกาหลีค่ะลูกค้านะคะ 062L นะคะนี่ ทรงแบบว่าขาแบบ สี่เหลี่ยมเงี้ยขากระบอกนะคะ เอวยังยืดทั้งหมดนะคะ เป็นงานเอวยังยืดทั้งหมดนะคะลูกค้าอันนี้ free size เลย เป็นงานเอวยังยืดทั้งหมดเลยค่ะ นี่โอ้สวยสวยนี่ งานชีฟอง เนี่ยลูกค้าดูทรงดูทรงดูความสวยดูความสะอาดนะคะตัวนี้เป็นงานคัดเกรดลูกค้าเอาไปขายได้เลยค่ะ รีดขายได้เลยค่ะลูกค้านะคะรีดขายได้เลย
ตัวนี้สวยอัดพีช
นี่งานพีชนะคะ
นี่อัดพีช
ไปคัดได้คัดลวดลายคัดสีพื้นขายได้เลยค่ะลูกค้าราคาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ลูกค้าจะอัพได้เลยแล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ เนี่ย เป็นทรงเหมือนสไตล์แบบ คูลอตขาบานนะลูกค้า เพราะว่างานเกาหลีเขาจะไม่มีคูลอตนะคะเขาจะรวมกันมาอยู่ในหมวดกางเกงเลยค่ะเขาจะไม่มีกระสอบคูลอตแยกนะคะ เนี่ยเป็นทรงแบบ skinny ทำงานก็มีนะ
อันนี้สีครีม
นี่
เนี่ยลวดลาย
นะใครชอบก็เห็นรีวิววันนี้นะคะก็สามารถทักแชทได้เลยนะคะลูกค้าทักแชทได้เลยนะงานค่อนข้างที่จะสวยเลยค่ะ สีสุภาพทำงานอย่างเงี้ยก็มีติดปนไปนะคะนี่ก็เป็น skinny เป็น skinny นะคะขาแบบขาบานสวยๆเลยอะ3ลูกสุดท้ายนะคะรวมกระสอบรีวิวค่ะ3ลูกสุดท้ายรวมกระสอบรีวิวนะคะใครจะรับนะคะก็ทักแชทได้เลย ของหมดเหรอนี่ อุ๊ยเป็นทรงขาบานทรงคูลอตนะคะมีติดด้วยนี่ นี่ลูกค้าสีสันนะแบบสีสันนะคะเดี๋ยวจะหยิบแบบสีสันแบบลวดลายให้โชว์ให้ดู สีครีม ลายจุดลำลองนะคะกางเกงแบบใส่นอนเนี่ย ลวดลายนะคะ แล้วก็นี่ลายลายอยู่ท่านนี้เดี๋ยวจะหยิบน้องขึ้นมา นี่ลูกค้า ใครชอบลายลายนะคะนี่เอาไปแยกลายลายได้เลยค่ะ ไปแยกลายลายขายได้เลยค่ะนะคะแล้วก็สีพื้นนะคะขายแบบ กลุ่มลูกค้าแบบทำงานว่า ไม่เอาจ้ะ นี่ อันนี้ผ้าเขาจะ ไอ้นี่นิดนึงนะลูกค้าผ้าเขาจะอัดก้อนมานะมันจะไม่ค่อยเห็นทรงเท่าไหร่ต้องรีดนะคะ รีดให้ผ้าคลายตัวนิดนึง หรือว่าใครไม่อยากรีดนะคะแขวนได้เลยเดี๋ยวมันก็คงจะคลายตัวลงนะคะลูกค้า อุ้ยอันนี้แบบ big size อ่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่เลยมีไซส์ใหญ่ด้วย มีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ลายทรงลายเสือนะคะสีพื้นลายทางนะคะลูกค้าคราบนมาหมดเลยวันนี้มาเปิดกระสอบตัวนี้รีวิวกันให้ดูนะคะใครที่ ชอบนะคะเปิดรีวิวเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าสนใจกระสอบรีวิวอยากได้โปรโมชั่นส่งฟรีนะคะก็ทักแชทมาได้เลยนะคะทักแชทไปสั่งซื้อสินค้าหลังบ้านได้เลยค่ะมีแอดมิน standby รอตอบแชทอยู่ค่ะลูกค้านะคะ มีแอดมิน standby รอตอบแชทหลังบ้านอยู่นะคะลูกค้าประมาณ400ตัวโดยประมาณนะคะ400ตัวโดยประมาณเลย ชอบนะคะใครชอบก็จัดได้เลยนะคะรหัสนี้นะ KR 029L ค่ะลูกค้า KR 029L นะคะกางเกงรวมผ้า คระเอวยังยืดนะคะลูกค้า กางเกงรวมผ้าคระเอวยังยืดนะคะ
ลูกค้าเพิ่งเข้ามากันใหม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยน้องแนน
อ่ะลูกค้าเพิ่งเข้ามากันเหรอมันเพิ่งเด้งใช่ไหม
ใช่ลูกค้าเพิ่งเข้ามาเรื่อยๆเลย
นี่ ที่เปิดรีวิววันนี้นะคะ KR 029A ค่ะกางเกงรวมผ้าคระเอวยังยืดนะคะลูกค้า เป็นงานรวมผ้าแล้วก็คระเอวยังยืดเป็นงานกางเกงลำลองแฟชั่นทั่วไปเลยลูกค้านะคะขายลงตลาดนะคะขายกลุ่มแม่บ้านได้เลยนะคะว่างตอนนี้นะคะ3ลูก สุดท้ายรวมกระสอบรีวิวนะคะลูกค้า3ลูกสุดท้ายรวมกระสอบรีวิวนะจ๊ะ จัดโปรโมชั่นลดราคาให้เหลือ 5,900 บาท 5,900 บาทโอ้โหร้อนมาก
ร้อนมากลมไม่มีเลย
ลมไม่มี นี่ นะคะ แบบนี้นะ เป็นแบบเอวยังยืดทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะ S M L ลูกค้าขา free size ใส่ได้แน่นอนขายกางเกงแบบ free size นะคะข้อดีก็คือไม่จุกจิกเรื่องไซส์อะนะไม่จุกจิกเรื่องไซส์ใครใส่ก็ได้นะคะ เนี่ย หรือว่าใครแบบ ชอบแบบขายไวนะคะขายไวขายง่ายก็คือตัวนี้เลยแขวนขายขายได้เลยจบนะคะ 5,900 ส่งฟรีนะคะ 5,900 ส่งฟรีค่ะลูกค้าส่งฟรีทั่วประเทศนะคะลูกค้า แจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลยนะถ้าจะรับงานตัวนี้นะคะ อัดพีชเนี่ยอัดพีชเนี่ย พีชก็ไปหลายตัวนะลูกค้าเป็นทรงสไตล์นี้เลย
ตัวนี้สวยมากเลย
อันนี้จะเป็นลายเนาะ ลายเห็นปะ สีพื้นมีทั้งสีพื้นมีทั้งลวดลายนะคะคละกันลำลองได้ทำงานได้หมดเลยค่ะลูกค้า ใครรับนะคะกระสอบรีวิวน้อง ส่งให้ฟรีค่ะลูกค้า นี่ นะคะอันนี้ลูกค้าดูกี่ท่านอยู่จ๊ะตอนนี้
ตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่18ท่านจ้า
อ่ะ 18ท่านสวัสดีค่ะนี่บางท่านก็คงอยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเนาะ
ใช่แล้วก็มีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาด้วย
นี่
ลูกค้าเด้งเข้ามาไม่หยุดเลยตอนนี้
เนี่ยลูกค้า สีสวยนะคะถ้าทำดีๆนะ แต่งดีๆนะสวยเลย แต่งดีๆนะสวยเลยแบบ ถ่ายรูปแขวนเรียงโทนเรียงสีนะคะ สวยเลย เพราะว่าตัวเนี้ย ล็อตหนึ่งอะเข้ามาประมาณ20กระสอบนะคะแล้วก็ตอนนี้ว่างแค่3กระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าว่างแค่3กระสอบเท่านั้นเนาะ ใครจะรับนะคะ CF ได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดไลฟ์งานเดทนะคะแล้วก็งาน45กิโลนะคะเดี๋ยวรอติดตามได้เลยช่วงบ่ายนะคะลูกค้า เดี๋ยวไลฟ์นี้จบนะมินจาขออนุญาตไปทานข้าวแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาไลฟ์ต่อช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโกยนิดนึงเนาะ โกยชั้นล่างๆขึ้นมาก่อนเพราะว่า มันร่วง มันไหลเนื่องจากผ้ามันลื่นนะคะมันไหล
อุ้ยนี่มีอัดพีชอีกแล้วสวยจังเลยดูสิ
อัดพีช เนี่ย ประมาณนี้นะคะลูกค้าใครที่ชอบใครที่สนใจนะคะเล็งๆไว้อยู่ก็ตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่น 5,900 ด้วยลดจาก 6,500 นะคะใครจะรับก็ CF ผ่านหน้าไลฟ์สดได้หรือว่าแคปภาพใครที่ไปดูย้อนหลังนะคะแคปภาพทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะงานตัวนี้ KR 062L ค่ะ KR 062L นะคะลูกค้าเนาะเดี๋ยววันนี้แอดมินแนนแล้วก็แอดมินมุกนะ รีวิวงานคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วขอจุ่มโทนสีตรงนี้มาหน่อย
ลาย
เนี่ยเห็นสวยก็แบบเนี่ย สวยมากเดี๋ยวโชว์ทีเดียว โทนแบบโทนมินิมอลอ่ะลูกค้า เนี่ย มันเป็นทรงสไตล์คล้ายๆกางเกงโพลีแค่ คือมันเป็นทั้งกางเกงผ้าโพลีแล้วก็กางเกงผ้ายืดผ้าสะดุ้งรวมกันในนี้ เพราะว่าเกาหลีเขาจะไม่มีกางเกงโพลีใช่ปะลูกค้าจะชอบรอกางเกงโพลีญี่ปุ่นกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เกาหลีอ่ะกางเกงพวกสไตล์ทรงโพลีอ่ะมันก็อยู่ในกระสอบนี้ค่ะ ลูกค้านะคะ มันก็อยู่ในกระสอบนี้ค่ะนะคะ ใครที่กำลังเล็งนะคะ ลูกค้าไม่มีของขายเอาของตัวนี้ไปเติมก่อนได้นะคะ KR 02062L นะคะกางเกงรวมผ้าค่ะเอวยางยืดเดี๋ยววันนี้แอดมินนะคะ รีวิวงานคร่าวๆไว้ประมาณนี้ละกันเนี่ยอันนี้เรียงโทนแบบเป็นโทนมินิมอลนะคะ ใครสนใจก็ทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้นะคะ ลูกค้ากระสอบรีวิวบ้างนะ ใครจะเอากระสอบรีวิวส่งฟรีให้ค่ะ ลูกค้าเดี๋ยววันนี้ไปก่อนช่วงบ่ายเจอกันนะคะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ บาย